ถูกไฟแนนซ์ฟ้อง ต้องการจ่ายเงินน้อยลง หรือไม่ต้องการจ่ายเงินเลย ต้องทำอย่างไร มาติดตามกันครับ สวัสดีครับ กรณีแรกครับ ที่ถูกไฟแนนซ์ฟ้องนะครับ จะเป็นเรื่องของ กรณีที่ไฟแนนซ์ยังไม่ได้รถคืนนะครับ เขาก็จะมาฟ้อง เรียก ให้ส่งมอบรถในสภาพใช้การได้ดีคืน ถ้าส่งคืนไม่ได้ก็ให้ใช้ราคารถนะครับ กรณีนี้ถ้าถูกฟ้องมา ต้องเข้าไปต่อสู้คดี นะครับ ให้เหตุผลว่า ราคา รถยนต์ที่ไฟแนนซ์ฟ้องมานั้นนะครับ ไม่ใช่ราคาของ รถที่แท้จริงนะครับ ราคารถที่แท้จริงก็คือราคาซื้อเงินสดนะครับ ซึ่งจะปรากฏอยู่ในสัญญาเช่าซื้อนั่นแหละนะครับ ต้องเอาราคา เงินสดนะครับ มาเป็นเกณฑ์ ว่า ถ้าคืนรถไม่ได้ก็ให้ใช้เงินจำนวนนี้แทนนะครับ กรณีต่อมาครับที่พบเจอกันบ่อยๆก็คือกรณีที่ไฟแนนซ์นั้น ได้รถคืนไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เราเอาไปคืนหรือว่าเขามายึดอะไรพวกนั้นนะครับ ครับในกรณีนี้นะครับ เราก็ ต้องต่อสู้ไปนะครับ ถ้าไฟแนนซ์ก็ฟ้องมา ในกรณีที่พูดไปเนี่ยเขาก็จะฟ้องมานะครับ ขอให้ จ่ายค่าขายทอดตลาดขาดทุน นะครับ เราก็ต้องต่อสู้ไปทำนองที่ว่า ข้อ1เนี่ย เราเนี่ย ได้มีการนำรถไปคืนไฟแนนซ์เอาไว้ นะครับ ก่อนที่ จะ ครบกำหนด ในข้อ1ครับก็คือเราต้องต่อสู้ว่า เราส่งมอบ รถคืนนะครับ ก่อนที่ไฟแนนซ์จะมีการส่งหนังสือทวงถามมาถึงเรานะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้มีการไปเซ็น รับรองว่า ถ้าไฟแนนซ์ขายทอดตลาดขาดทุนแล้วเนี่ย เราจะยอมรับผิดในเงินส่วนนี้นะครับ ในตอนที่เราไปคืนรถ นะครับ ครับ หรือต่อสู้ว่าเราเนี่ย คืนรถนะครับ หรือว่าไฟแนนซ์เนี่ย มายึดรถไปนะครับ ก่อนที่จะ ครบกำหนด ตามหนังสือของไฟแนนซ์เขานะครับ ซึ่งปกติเขาก็จะ ให้เวลา ผิดนัดชำระ เงินเนี่ย3 งวดติดต่อกัน แล้วก็ส่งหนังสือมาแจ้งเราเนี่ยเป็นอย่างน้อยๆ30 วันนะครับ ก็ถึงจะยึดได้ครับ หรือต่อสู้ว่าไม่เคยมีการส่งหนังสือแจ้งการขายทอดตลาดเนี่ยมา ให้ผู้เช่าซื้อหรือก็ผู้ค้ำประกันนะครับ ก่อนที่จะมีการขายทอดตลาด นอกจากนี้เนี่ย ก็ยังต่อสู้เพิ่มเติมไปนะครับ ได้อีกว่า มีการขายทอดตลาดเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการส่งหนังสือมาหาผู้ซื้อผู้เช่าซื้อแล้วก็ผู้ค้ำประกันนะครับแต่ว่าไฟแนนซ์เนี่ย เอารถออกไปขายก่อนครบ7วัน นับตั้งแต่ผู้เช่าซื้อแล้วก็ผู้ค้ำประกันเนี่ย ได้รับหนังสือแจ้งการขายทอดตลาด อีกกรณีหนึ่งครับที่พบเห็นบ่อยๆนะครับก็คือไฟแนนซ์เนี่ย ฟ้องเรียกค่าขาดประโยชน์เข้าและค่าติดตามรถคืน เข้ามานะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับจะเกิดขึ้นได้ ก็คือเมื่อมีการผิดนัด นะครับกับทางไฟแนนซ์แล้วเนี่ย ปรากฏว่า เราเนี่ยไม่ได้ส่งมอบรถคืนนะครับ เขาก็จะมาคิดค่าเสียหายในส่วนนี้กับเรานะครับเพราะว่าเราเอารถไปแล้วเราไม่จ่ายค่า เช่าซื้อรถให้เขาในส่วนนั้น ถ้าถูกฟ้องในเรื่องนี้ ก็ต้อง ต่อสู้ ว่า ค่าขาดประโยชน์นี้เป็นการคาดคะเนของทางไฟแนนซ์เขาเอง ไม่แน่ว่าจะมี ใครมาเช่าหรือไม่และจะมาเช่าในอัตราค่าเช่าเท่าไหร่ และระยะเวลาการเช่านานเท่าใด นอกจากนี้ในเรื่องของ ค่าติดตามยึดรถคืน ก็ ต่อสู้ได้ ทำนองที่ว่า ค่าติดตามยึดรถคืนนั้นสูงเกินกว่าความจริงไป ซึ่งในส่วนนี้เราพิจารณาจาก ตัวงาน ที่เขาทำซึ่งอ้างว่าเป็นการไปติดตามยึดรถคืนนะครับ ครับในทุกกรณีเนี่ยนะครับ เราก็ยังสามารถต่อสู้เรื่องของอายุความได้นะครับก็จะมี ในเรื่อง เช่าซื้อรถยนต์เนี่ยมีอายุความอยู่หลายอย่าง นะครับอายุความอย่างแรกก็คือเรื่องของการ ติดตามเอารถคืนนะครับที่ไฟแนนซ์เขามีสิทธิ์ทำได้ก็ไม่มีอายุความตรงนี้ ครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่ขอให้ จ่ายค่ารถยนต์นะครับหรือจ่ายค่าขายทอดตลาดขาดทุนเนี่ยก็มีอายุความ10 ปี นับถัดไปจากวันที่ครบ30 วัน ในหนังสือที่ไฟแนนซ์ส่งมาถึงตัวเรานะครับ ครับในกรณีต่อมาก็คือ กรณีที่ ไฟแนนซ์เรียกค่ารถยนต์นะครับแล้วก็ค่าขาดประโยชน์ นะครับ กรณีนี้มีอายุความ 10 ปีนะครับ นับถัดไปจากวันที่ครบกำหนด 30 วัน ในหนังสือ ที่ไฟแนนซ์ ส่งมาถึงเรานะครับ ส่วนในกรณีอายุความของเรื่อง ค่าติดตามเอารถคืน ก็มีอายุความ 10 ปี เริ่มนับถัดไปตั้งแต่ วันที่ ทำการออกไปยึดรถนะครับก็คือวันที่เกิดค่าใช้จ่ายของเขา ครับอีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่ไฟแนนซ์เนี่ย เขาเรียกค่าขายทอดตลาดขาดทุนมานะครับ ตรงนี้เนี่ยมีอายุความ 10 ปี นะครับ ปกติเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่วันถัดไปจากวันที่ขายทอดตลาดได้ นะครับ แต่ว่า มันก็ ต้องมีการทวงถามมาก่อนใช่ไหมครับ ทาง ผู้ออกรถผู้เช่าซื้อเนี่ยถึงจะทราบว่าต้องจ่ายกี่บาท กรณีนี้ถ้ามีการทวงถามมาก็ ต้อง ชำระนะครับ ต้องทำการฟ้องเนี่ย ภายใน 10 ปีนะครับ นับตั้งแต่ วันถัดไปที่ครบกำหนดในหนังสือให้จ่าย ค่าขายทอดตลาดขาดทุนครับ ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ